รู้ไหมว่าคำว่าโคคาในที่โคกจริงๆแล้วหมายถึงใบโคคาที่มีพิษโคกนั้นจริงๆคือผลไม้ที่ทำให้มีความสุขคำว่าโคคาแปลว่าใบโคคาเมื่อก่อนชาวอินเดียนแดงในทวีปอเมริกาพบว่าการเคี้ยวใบโคคาช่วยให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าพอชาวอเมริกันพอครอบครองที่ดินของชาวอินเดียนแดงใบโคคาก็ถูกใช้เป็นยาในอีกฝั่งของมหาสมุทรคือแอฟริกามีผลไม้ที่เหมือนกระเทียมเรียกว่าโคลาหรือผลโคลาผลนี้มีคาเฟอีนและทีอะโคอินมันมีรสขมๆหวานๆแต่ทำให้รู้สึกตื่นตัวเป็นผลไม้ที่ชาวแอฟริกาชอบกินเพื่อหาความสนุกมาตั้งแต่สมัยโบราณสองอย่างนี้มารวมกันได้ยังไงเนี่ยในศตวรรษที่ สิบเก้านักเภสัชกรชาวอเมริกันจอห์นสมิธพิมเบอร์ตันเขาพบโอกาสทางธุรกิจเอ้ยฉันจะเอาใบโคคามาผสมกับไวน์ดูแล้วมันจะเร้าใจมากๆแน่ๆต้องฮิตแน่ๆ <laughs> เฮ้ยแจ้งทุกคนหน่อยนะตั้งแต่วันนี้ไม่ขายแอลกอฮอล์แล้วนะแอลกอฮอล์เพิ่มยิ่งดีดื่มบนแก้วห้ามโม้ไม่ได้กำลังพูดเล่นเถอะฉันพูดเรื่องห้ามขายแอลกอฮอล์ห้ามขายแอลกอฮอล์ไม่ฉันจะล้มละลายแล้วโอ้ยไม่ถ้าห้ามขายแอลกอฮอล์งั้นฉันจะลองทำอย่างอื่นผสมใบโคคาในน้ำโซดาแล้วใส่สารสกัดจากผลโคลาด้วยอืมอร่อยเร้าใจงั้นก็ขอเรียกมันว่าโคคาโคลาโคก็เกิดขึ้นมาแบบนี้แต่ใบโคคาถูกค้นพบว่ามันสามารถสกัดสารเสพติดโคเคนออกมาได้เลยถูกห้ามใช้ทันทีส่วนผลโคลาเพราะมีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ถูกตัดออกจากส่วนผสมดังนั้นคงในปัจจุบันจึงไม่มีใบโคคาและผลโคลาแต่มีความอร่อยและความสุขของคนที่เกียรติ mfoodie saya sangat berbudaya.